สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์แนวพิสูจน์แนวทดลองนะฮะ เพราะว่ามีคนเถียงกันนะครับในแอป TikTok ของผมนะท่านผู้ชมนะ เป็นคลิปที่ผมลงไปนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยโม้เชิงว่าที่ผมยิงหัวได้นะครับ เป็นเพราะการตั้งค่าของผมเอง ไม่เกี่ยวกับฝีมือเลยอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าการตั้งค่าดีจริงนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์เถียงกันนะ บอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอก มันเกี่ยวกับเทคนิคการยิง บางคนก็บอกว่าเกี่ยวการตั้งค่าดีอะไรแบบนี้เถียงกันเป็นเอาเป็นเอาตายเลยนะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ ซึ่งผมไปเห็นตรงนั้นเนี่ยผมก็เอามาเป็นคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ
Okay.
ว่าการตั้งค่ามั่วๆเลย ตั้งแบบไม่รู้อีโหน่เหน่เลยมั่วๆเลยนะครับ มันจะยิงหัวได้จริงหรือเปล่านะฮะ การยิงหัวเนี่ยมันเกี่ยวกับการตั้งค่าไหม ในความคิดส่วนตัวของผมนะ คือมันช่วยนะครับ แต่มันช่วยได้ไม่เยอะ 10-20% เท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เทคนิคการยิงของเรานะท่านผู้ชม
Okay.
มาดูนะครับว่าการตั้งค่าของผมเนี่ย อันนี้เป็นตั้งค่าหลักนะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าถ้าตั้งค่าสูงๆเนี่ย มันจะยิงหัวง่ายใช่ไหม บางคนบอก100เต็มทุกอันเนี่ยยิงหัวง่าย มาเดี๋ยวเกมนี้ผมจะฉีกเลย แต่ขอมองรอบๆสูงไว้ก่อนนะครับ เอาไว้สักครึ่งนึงก็พอ อันอื่นเดี๋ยวเอาต่ำๆหมดเลยนะครับผม นะประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ มาดูกันนะครับว่าผมจะยิงหัวได้หรือเปล่านะฮะ การตั้งค่ามันเกี่ยวหรือเปล่า มาดูกันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ
Okay.
มันแวะดูกิจกรรมสักนิดหนึ่ง ตอนนี้นะครับมีกิจกรรม top up นะท่านผู้ชมนะ มาอีกแล้วนะครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ฮะ เพียงแค่เติม 99 เพชรเนี่ย ก็จะได้เลยนะครับผม เจ้าหน้าที่ฮอปตัวนี้ เป็นไง มีความเป็นนักรบนะครับสำหรับกระต่ายตัวนี้ ส่วน 199 เพชรนะครับ ก็จะได้รับ skin กระต่าย โคตรน่ารักนะท่านผู้ชมฮะ น่ารักมากนะครับ แล้วก็ 299 เพชรนะครับ ก็จะได้รับกระต่ายสีดำนะครับ เป็นอีก skin หนึ่ง อันนี้ดุขึ้นมานิดนึงนะ แต่ก็ดูเชิงน่ารักอยู่ดีนะครับผมทุกคน ใครอยากได้ก็เติมกันนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ reload โหมดคุณครู แก๊งคู่หูบูป่วนเมืองนะครับ ก็เป็นเซตคุณลุงที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะฮะ รูปแบบกิจกรรมเนี่ยก็เป็นรูปแบบไม่แน่ใจว่าเป็นรูปแบบใหม่หรือเปล่านะ มันเคยเข้ามาหรือเปล่า ผมว่าไม่เคยนะครับผม ก็เป็นรูปแบบการยิงนะครับ ครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ 9 เพชร เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แต่ชุดนี้ผมมีแล้วนะ เล่นให้ดูจนสุดไม่ได้นะฮะ <laughs> ครั้งที่2 19 เพชรนะครับผม มันก็จะสุ่มของรางวัลให้เรานะ นี่ครั้งที่3ก็ 49 เพชร ครั้งที่4 99 เพชรนะครับ อ่ะพอละเปลืองเพชรนะครับผม กิจกรรมนี้นะฮะก็เริ่มวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับ ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะฮะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับผม จะเป็นยังไงนะครับ
Okay.
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาโชว์การตั้งค่ามั่วๆตัวๆนะครับ มาดูกันว่าผมจะยิงหัวได้หรือเปล่า แล้วก็ยิงได้สักกี่หัวนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยก็มาใน rank 4-1 นะครับ Diamond 2 Diamond 3 ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างที่จะตึงเลยท่านผู้ชม ไปฮะ เดี๋ยวเราไปลุยที่บีมาสกิก็แล้วกันนะครับผม โดดตรงนี้จะถึงหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าถึงนะผมดูแล้ว เดี๋ยวเรามาแวะเอากล่องเหลืองที่เมืองพีก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้มี2กล่อง
Okay.
ไม่มีตัวนะมีตัวไปบีมา พีคไม่มีลงนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมีตามมาตัวนึง มาดิเพื่อนไม่ได้หย่องอยู่แล้ว เอากล่องเหลืองก่อนละกันนะครับ ไม่มีปืนไกลเลยได้เป็นลูกซองยาวมานะครับผมลูกซองใหม่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มันวิ่งไปแล้วท่านผู้ชม มันน่าจะได้ยินเสียงเรานะ ไม่ออกแล้วเพื่อนเดี๋ยวเข้าไปเอง มาดิมาดิมาดิเป็นไงหัวแตก การตั้งค่าใหม่ แบบมั่วตัว ไม่มีปืนไกลให้เราด้วยมีแต่สไนเราเล่นไม่เป็นนะครับผมขอข้ามไปก่อน ไปลุยบีมาเลยนะครับพีคไม่มีตัวลงท่านผู้ชม ลงตรงนี้แหละ หาปืนไกลก่อนนะฮะเราจะได้ตุ๋ยได้ สวยได้เป็นสโคป4มานะครับ นี่ไงพัดมาพอยิงไกลได้นะครับหยิบมาใช้ก่อน
Okay.
ปืนไกลหายากเหลือเกินเวลาจะหาเนี่ย ปืนคอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นท่านผู้ชม โคโน่ เข้าต้นไม้ได้ครับ โผล่มาดิหัวแตกนะ มันไม่ยิงผมวะท่านผู้ชมมันไม่มีปืนหรือเปล่า ซุนเลยแล้วกัน มันไม่ยิงอ่ะหรือมันหนีไปแล้ววะ หรือมันไม่มีปืน ผมไม่เห็นมันหนีนะท่านผู้ชม มาดิเพื่อนวิ่งมาแล้วเนี่ยฮัลโหล เอามาดิเป็นเวกเตอร์คู่นะครับโคโน่ก่อน มาดิหัวลั่นไปอีกดิ เรียบร้อยนะครับเป็นไง มีเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะหนีก่อน ขอตั้งหลักบนป้อมก่อนแล้วกันนะครับพันยาก่อนท่านผู้ชม ได้ไอวอลมาอีกหนึ่งสวยงาม ผมว่าเพื่อนมันน่าจะอยู่ที่บีมานะ มันวิ่งลงมาจากเต็นท์ด้านบนนะครับผม
Okay.
ไปลุยบีมาเลยท่านผู้ชม อย่าไปหยองอย่าไปหยอง เหมือนไม่มีคนฟาร์มเลย ของยังอยู่ครบนะครับเนี่ยเกาะ3ก็มีเฮ้ยเหมือนผมเก็บเกาะ3มาแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือผมไปทิ้งไว้ตรงไหนวะเนี่ย ช่างมัน32คนครับท่านผู้ชมครับบนแมป31คนละ เราฆ่าได้2คิว เนี่ยเหมือนไม่มีคนฟาร์มเลยที่บีมาสกิ ตามหาคนต่อแล้วกันท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยมีคนวิ่งด้านหน้า ดักเลยครับมันต้องมาทางนี้แน่นอนเชื่อผมไหม เฮ้ยขวามือมีหนึ่งฮะวิ่งเข้าบ้านเขียวไป เอา วิ่งมาแบบนี้หัวลั่นไปดิ3หัว มา อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านเขียวนะครับเราเห็นแล้ว เฮ้ย ผมแกล้งไม่เห็นมันดีกว่า แกล้งฟาร์มของนะครับแต่จริงๆเราโฟกัสที่มัน โผล่มาโผล่มาสิโผล่มาสิขุดบ่อล่อปลาท่านผู้ชม <laughs> เป็นไง เรียบร้อยนะครับผม เพื่อนมันไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมดูทรงแล้ว ซ้ำมันเลยแล้วกันโอเค เฮ้ยมีตัวยิงฮะซ้ายมือด้านบน ไปเลยดันเลยน่าจะเพื่อนมันนั่นแหละท่านผู้ชม อ้าวโผล่มาแบบนี้ ปาบันเฮา ไปเอาโดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะเรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวกดชอบกดไปโดนตั้งค่าผมอยากไอ้ย้ายปุ่มตั้งค่านี้มากเลย อยากให้เจมย้ายได้อะ ถ้าเจมดูอยู่นะครับ เจมคงไม่มาดูคลิปผมหรอก ถ้าดูอยู่นะมาย้ายปุ่มตั้งค่าให้ผมด้วยนะให้มันย้ายได้อะย้ายไปตรงไหนก็ได้ ผมไม่ชอบไปตรงนี้เลยเวลารีมชอบโดน มาหลบเลสโซนก่อนแล้วกันท่านผู้ชม โดนเลสโซนตายเดี๋ยวมันอนาถนะครับอุตส่าห์ยิงได้ตั้ง5หัวแล้วนะฮะตอนนี้ เก็บหัวไปเรื่อยๆผมจะพยายามยิงหัวนะท่านผู้ชมนะ มาดู airdrop ก่อนแล้วกันนะครับ ฟลุป ใช้กอซ่าดีกว่าท่านผู้ชมเกมนี้ กอซ่าก็ลากหัวง่ายเหมือนกันนะครับ ดักรอคนที่มันวิ่งหนีวงมาดีกว่า แต่แถวขอบวงนี่แหละนั่นไงด้านบน1ตัวเรียบร้อยเหมือนไม่มีเลือดนะไอตัวนี้ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย3เม็ดแตกเลยนะครับผม มีเพื่อนมันหรือเปล่า นั่นไง ยิงไม่ได้วะ มีเสียงรถด้วยนะฝั่งซ้ายมือ แต่เราเอาตัวพวกนี้ก่อน ยืนฟาร์มอะไรวะนะ เฮ้ย ล่วงเอ้าทีเดียวล่วงเลย มันไปอยู่ไหนกันมาวะมันไม่ค่อยจะมียาเนี่ยผมดูทรงแล้วน่าจะหลังคาโรงงานนะพวกนี้ มาอีกตัวหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะไปไหนแล้วไปไหนของมันโอ๊ยนี่ไง ลงก่อน มาดิ มาดิหัวลั่นไปดิเรียบร้อยนะครับโอ้โห ไม่ค่อยจะมีเลือดกันนะพวกนี้นะ ไม่มียาสักตัวเลย ยิงแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกนะครับนี่ตัวนี้พอมียาหน่อยไม่แบ่งเพื่อนด้วยนะตัวนี้เนี่ย ใจไม่ดีเลยว่ะไอ้หมอนี้ โอเคมาดูศพนี้กันนะครับนั่นไงมันไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย บน เปิดทำไมเปิดทำไมเปิดแล้วหนีอ่ะฮัลโหล หัวแตกไปดิ ตามไปซ้ำเลยครับท่านผู้ชม อ้าวแตกเพื่อนมันแตกนะครับมันเลยแตกไปเข้าวงดีกว่าท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เราได้มา9 kill แล้วนะครับบน map 15 คนท่านผู้ชมถือว่าเยอะอยู่โอ้ย เอาอีกแล้วตุยหลังอีกแล้ว ตุยยืนนิ่งแบบนี้ก็หัวลั่นไปดิ หัวแตกอีกแล้วท่านผู้ชมผมได้มากี่หัววะเนี่ย10 หัวหรือเปล่า10 หัวรวดหรือเปล่า
Nope.
โอ้ ยิงหัวรัวๆนะครับผมตอนนี้ มันดิอุ้ยด้านหน้ายืนทำอะไรวัยรุ่น เฮ้ยมีตัวโหนสลิงมาว่ะ แต่เรายิงแนวนี้เรายิงค่อนข้างยากนะครับทุกคน ถ้าจะเอามันเนี่ยตามผมมาเลยมันต้องยิงแนวนี้
Okay.
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้หัวแตกไปอีกแล้วนะครับผม ผมว่าเราดักวงดีกว่า น่าจะได้เปรียบกว่าเยอะนะครับผมนะ ไปฮะเข้าวงก่อนนะครับผม ถ้าวงมาแล้วเว้ยเอาอีกแล้ววะ เปิดทำไมแล้วฮัลโหลหัวแตกไปอีกหนึ่ง เข้าเลยผมว่ามันต้องมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นแหละมาวิ่งเฉียงๆนะครับอย่าไปวิ่งตรงนะ วิ่งตรงมีโอกาสว้าวเอาเฮ้ย ปืนอะไรวะ โห M14 โดนตุ๋ย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เสียดายอ่ะทุกคน โดนตุ๋ยบนป้อมเฉย โอเคไม่เป็นไรมาดูกันนะครับว่าเราได้กี่หัวนะเมื่อกี้11 คิว 9 หัวนะครับกับการตั้งค่ามั่วๆตัวๆอันนี้การตั้งค่าหลักได้7หัวเองดูดิดูดิโคตรตึงนะครับผมเอาดิ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็สรุปนะผมว่าการตั้งค่าเนี่ยมันช่วยเหมือนกันนะครับแต่ช่วยได้ไม่เยอะ 10-20% เท่านั้นนะครับใครมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย